ได้มากี่กิโลเนี่ย
ได้มาแค่นี้ เดินจนขาลาก ไปแต่ตีห้า
อืม
ฝนก็ตก ฝนตกแบบหืมตกแบบเยอะมากอะ วิ่งขึ้นดอยอะ กว่าไม่ได้อะ นี่แกงเห็ดระโงกร้อนๆครับวันนี้ มีทั้งไข่เหลืองและไข่ขาวนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมและน้องนะครับวันนี้เรามี
เห็ดระโงก
แกงเห็ดระโงกขาวระโงกเหลืองครับผมนี่เลยที่เราตามหามาพูดมาตลอดว่าอยากกินแกงเห็ดระโงกนะคุณผู้ชม
ใช่ ได้กินแล้ว อืม
ฝนตกมาชุดนี้นะครับได้ไปเก็บมาเมื่อเช้าครับเมื่อเช้าผมไปแต่ตีห้านะครับ นนท์ไม่ไปกับผมเลยมัวแต่หลับ
ได้ข่าวว่าวิ่งขึ้นดอย
ต้องวิ่งขึ้นดอยว่าคนเยอะนะครับผมเราต้องเร็วนะครับผม
อืม หมานนั่นนี่ได้เยอะนั่นนี่
โอ้หมานหน่อ
ฮะ
รอด้วยหมานด้วย
<laughs> หมานอย่างเดียวพอ
มาคุณผู้ชมครับผมมากินข้าวด้วยกันมีทั้งดอกตูมและดอกบานนะครับแต่ส่วนมากก็จะได้เป็นเห็ดไข่เหลืองมาเยอะนะไข่ขาวได้มาประมาณดอกอย่างเงี้ยมาประมาณสิบกว่าดอก
อ๋อ อุ้ย
แล้ว
สีสวยมากเลย
อ่าแล้วก็ไข่ด้วยเอาลองชิมลองชิมหวานมากหวานมาก
นี่
มันเป็นเห็ดธรรมชาตินะคุณผู้ชม
เห็นบ้านเราเลย
อ่า ร้อนๆเลยคุณผู้ชม
อืม
นี่
อืม มันจะลื่นๆเนี่ยผมชอบ
นี่ไข่เหลืองแน่นอน อือหือ
โอ้โหเหมาะเลย คล่องคอเลยอะ
แกงหอมแกงหอมหอม เห็ดด่านก็มีนะเมื่อเช้าอ่ะ
เป็นดัน
แต่พี่ไม่ได้เก็บ
โอ้ไม่เก็บมาหมดเลย
กะว่ากะว่าจะเอาเห็ดระโงกเต็มถังไงคุณผู้ชมก็เลยไม่เก็บเห็ด
ได้ถึงทางก่อน
เลยไม่เดินไม่ได้เยอะเลย
<laughs> เกี่ยวเลย อุ้ยอันนี้มันยังเป็นอันนี้อยู่เลยเป็น่ไข่อยู่เลยคุณผู้ชม
ใช นี่เป็นไข่คุณผู้ชมมาครับผมกินข้าวกินปลาด้วยกัน อืม อืม
อืม เห็ดหวานเลยอะ
ไม่มีโอกาสถ่ายคุณผู้ชมดูเลยฝนตกตลอดตั้งแต่ผมไปแต่ตีห้าถึงเก้าโมงเช้า
ใช่ใช่ ตอนเช้าตกตกหนัก
ตกหนักมากคุณผู้ชมแล้วผมก็แบบ ต้องรีบเก็บเพราะว่าคนคนเยอะนิดนึง เห็นดอกนี้เราต้องรีบเก็บถ้าเราช้าเนี่ยไม่ทันคนอื่นเขา
มันไม่เหมือนเห็ดถอบอ่ะ
เออมันเหม็นเห็ดถอบที่เราต้องคุคุยอ่ะ
โอ้ อันนี้มองไปแล้วเห็นเลยคุณผู้ชม
ใช่ แป๊บเดียวหมดดอยแป๊บเดียวหมดดอยเพราะว่าดอยมันน้อยครับผม
ดอก ดอกนี้ใช้เวลาหานานไหม เดินเดินกี่ก้าวดอกเนี่ย
อ่า สิบห้านาทีกว่าจะเจอดอกนึงอ่ะ
ดอกนี้ เนี่ย
อืม ขาผมแทบหลุดในปวดขานะนั่งปวดขาเนี่ยอยากมีใครมานวดให้มันก็ไม่มีเนี่ย
อืม อืมเดี๋ยวนวดให้ อืม เดี๋ยวนวดให้ตอนเย็น
เมียก
<laughs>
ตัวทักควาย
เดี๋ยวเหยียบขาให้พร้อมเลย
ชวนไปไม่ไปคุณผู้ชมเรากินอย่างเดียวอะ
ผมตื่นมาทำงานไงวันเนี้ย
นี่ไข่อืมไข่อะไรเนี่ยพี่ว่าไข่เหลือง
ทำทำไม
ไข่เหลือง นี่
แต่ว่ารสชาติมันเหมือนกันนะพี่โอ้ย
แต่นี่ไข่ขาว
เบิ่มเลย
ผมจำได้ ใหญ่ๆนี่ไข่ขาว อือหือ นี่คุณผู้ชม หวานหอมจับใจ
ของดี ของอร่อย ดอกหนึ่งข้าวสองปั้นอ่ะ
แกงใส่อันนี้ ใบพูนกแล้วก็ชะอม
จะอม
อันนี้เห็ดด่านนะเนี่ย
โอ้ย
อันนี้ไข่นกกระทา
มีไข่นกกระทาด้วยเหรอ
มันน้อยไหม ไข่เหลืองไข่นกกระทา นี่
ละมุนมาก หอมนะพี่เอ็ม
นี่ เอาน้ำมา
คนเยอะไหมพี่เกมที่เขาไปเก็บกัน
มันเช้ามันค่อยมีสี่ห้าคน
เนาะ อุ้ยสี่ห้าคนนี้เยอะนะ
พี่ไปคนที่สองอ่ะอีกคนนึงเขาเก็บข้างบนลงมาแล้ว
อืม
แล้วเขาเขาเห็นผมไงคุณผู้ชมเขาก็รีบลงมาที่ ดอยใหญ่ๆอ่ะ
โอ้แล้วเข้าไปกี่โมงนะไม่ตีตีสอง
นั่นประมาณตีสองตีสามเขาไปก้านเอาไงเอาเอาแบตไปก้านไงผมก็ไปตีห้าเอาแบตไปก้านไงคุณผู้ชม
โอ้
ไปส่อง
ไปไปเช้าไม่ไม่ทันเขาอะ
ถ้าไปถ้าไป
ไม่ได้กินหรอก
ตะวันขึ้นนะมันก็ไม่ทันคนอื่น
ไม่ทันได้กินนะ โอ้โห
เฮ้ย
ดอกนี้ผมขอฮะ อะไร
สองอ่ะ
คุณผู้ชม ใหญ่มาก
น้ำเยอะมากเลย
อืม
รดน้ำครับหวานๆเลย ดอยบ้านเรามันไม่ออกไงเนี่ยหน้าบ้านเรามันไม่ออกคุณผู้ชมต้องไปอีกดอยนึง พื้นที่เก็บมันน้อยบ้านเราอะ
ใช่ใช่
แป๊บเดียวมันก็หมดแล้วอะ
แต่ว่าเห็ดที่ออกจากบ้านเรานี่อร่อยมากนะ
อร่อยนั่นเป็นเห็ดธรรมชาติ
สุดยอด ฮะ
มันก็มีเห็ดต่างจังหวัดมานะเห็ดที่มาเขาเพาะอะคุณผู้ชมเพาะแบบที่มันขึ้นแบบต้นอะไรนะ ต้นอะไร ที่เขาเพาะให้มันต้นขึ้นกับต้นนั้นน่ะ ต้นยาง
ต้นยาง
ต้นยางนาอันนั้น
โอ้
อันนั้นก็มีแต่เรากินเห็ดธรรมชาติดีกว่า เพราะเรายังหาได้อยู่ ดอกมันจะเล็กอย่างเงี้ย
เขาเพาะขายเนี่ยเห็ดมันขึ้นกับต้นยางนาน่ะ
อืม
จากบวกขึ้นหมื่น
เดี๋ยวพี่ชิมอันใหญ่ ดอกใหญ่
อันใหญ่ชำ
ใช่ไหม
ชำกว่าเล็กอีกใช่
โอ้
เป่าด้วยเด้อ
เปล่าไหม อือหือ
ฉ่ำมาก
อืม
หน้าฝนก็มีเห็ด ต่อไปหน้าหนาวมีอะไรอีกพี่เอ็ม
มีหมอก
มีหมอก
เอา
<laughs> ของกินไหมของกินนะ
เนาะ หน้าหนาวมีอะไรไม่ค่อยมีนะหน้าหนาว
เนาะ ต้นฝนเราก็มีเห็ดถอบ
อืม มีอึ่ง
มีอึ่งด้วยโอ้โห
หน้าหนาวต้องมีใครสักคนแล้วล่ะ ไม่กอด
มีแล้วไม่ใช่เหรอ
หืม
ฮะ
หืม
หรือว่าไม่มี
เอาไหน
ฮะ
เอาไหน จะหา
เอา หา
จะหาเอาไหนอะไม่มีใคร หน้าอย่างนี้ใครจะมาเอาล่ะ
อ่า ผมกินดีกว่างั้นอ่ะ
ไม่ได้หล่ออย่างหน้าอย่างนนท์ไง
เฮ้ยอย่า
ที่จะครบสองครบสามอ่ะ
หืม
หืม
ไม่มี
หืม
ไม่มีหรอกสองสามผมรักเดียวใจเดียว
น้องมันใต้หนึ่งคนนะน้องหน้าโรงกันอีกหนึ่งคนอ่ะ น้องไหนหนึ่งคนจำไม่ได้
เมฆไหลบ่นี่บ่
เมฆร้ายอืมเป็นอย่างนี้
เมฆเยอะ <laughs>
ไม่รู้ไปเอานิสัยใครมาครับผู้ชม
อืม
หัดครบสองครบสาม
จริงๆก็ไม่ใช่นิสัยผมหรอก
คุณคุณ คุณผู้ชมด่าเลยครับผมเม้นมาด่าเลยนะ
อาจารย์ผมสอนมา
ไม่ดีแล้วครับผม
อาจารย์สอนมา
อายุยังน้อยยังอย่างนี้
อาจารย์สอนมาคุณผู้ชม
การโรงเรียนอ่ะ
นั่งข้างผม
ฮะ เปลี่ยนเรื่องเตอะนะ
เอา เปลี่ยนเร็วจังอ่ะ
เข้าตัว อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
ไอ้อย่างเงี้ยลืมนิ่มมากเลย
อืม แต่อย่าถ่ายให้คุณผู้ชมดูถ้านอนไปก็ถ่ายได้อยู่ แต่นี่เราถ่ายไปคนเดียวเองคุณผู้ชมแล้วฝนตกด้วยอืมถ่ายยากต้องรีบด้วยไง
ถ่ายถ่ายยาก
จะไปมัวแบบค่อยๆ อ่า
เขาไม่ได้กินอ่ะ
เดี๋ยวคนอื่นเข้ามา เดี๋ยววันหลังกัน ถ้ายังมีนะ
พรุ่งนี้เลย
อืม
พรุ่งนี้เลย
ที่อยากไปแล้ว
เอา
ปวดขา มันไม่ใช่ออกเยอะมากแล้ว ที่เก็บมันมีน้อยแล้วมันสูงชันก็มันบนดอยมันบนเขาอะ
สุดยอดนะดอยบ้านเราเนี่ย
อืม ต่ำๆไม่ใช่ไม่เห็ด ปวดน่องปวดหัวเข่าหมดอะ ฝนก็ตก ผมล้มประมาณสิบกว่ารอบคุณผู้ชมหงายท้องเลยปัง
มันลื่น
ลื่นใส่รองเท้าผ้าใบไป โอ้นึกถึงคนอยู่บ้านสบายแท้น้อยเนาะ
ก็นี่ไงผมชมแล้วอร่อยมาก เซียนเซียนเก่งเก่ง
แม่ทำ
หมานเอา อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เมื่อคืนได้ยินหมาหอนไหม
ไม่ได้ยิน ผมหลับเร็วเมื่อคืน ทำไม
หมาหอนอย่างดังเลยเมื่อคืนนะคุณผู้ชม
โอ้
เหี้ย โต๊ะตึงตึงตึง
<laughs> มาห้องตึงตึงอ่ะ
จริงหมาหอนจริงเมื่อคืนอ่ะน่าจะมีคนไม่สบายแล้วล่ะ ว่าหอนแบบเยือกเย็นมากคุณผู้ชม
อืม
ถ้าหอนแบบนี้มันจะมีคนเสีย
มันหาคู่หรือเปล่า บ้านผมอะหน้าบ้านผมมันชอบมีหมาอยู่ตรงนั้นเยอะ
ก็จ่าฝูงมันอยู่แถวนั้นไง
ไม่ใช่ ไม่ใช่
จ่าฝูงมันอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ข้างบ้านเขาเลี้ยงหมาไงแล้วหมาที่อื่นมันมาเล่นอยู่ตรงนั้นตรงไอ้ศาลาหน้าบ้านผมอะ
นั่นแหละ จ่าฝูงไม่นอนได้ไงไม่ได้กิน
ไม่มีจาฟู <laughs> ไม่มี โอ้สุดยอดแหละ
อืมอิ่มข้าวเลยอ่ะ แกงเห็ดอ่ะ
ก็ใส่อะไรให้นะทำแบบน้ำมันออกเผ็ดๆหวานๆนะพี่เกม
หืม น้ำเห็ดไง
เหรอ
อืม อันนี้ก็ปั่นน้ำพริกก็ปั่นปั่นแล้วก็มาแกง
เอาให้มันข้นอย่างนี้
อืม ตะไคร้อะไรก็ปั่นกับพริกอะไรก็ใส่ไป
อืม
มันก็จะข้น แต่นี่ไม่ค่อยเผ็ดบอกให้แม่ไม่เอาเผ็ดมาก
แล้วก็พอดีนะ พอเยอะกินไม่อร่อย
ใช่ อืม อิ่มข้าวเลยคุณผู้ชม
อันดอกใหญ่มาก
กินทุเรียนมาสองพูขอนหน้า
โอ้โห
วันนั้นน่ะมันยังไม่หมดอ่ะพี่เก็บใส่ตู้ไว้อ่ะ
อืม
วันเดียวออกมากินหิวข้าว ลง
ไม่หิวข้าวแล้วไม่กินข้าว
ลงมาจากดอยกินกินข้าวกับ ไอ้อะไรเมื่อกี้ ลาบเมื่อวาน
นะ
ลาบคั่ว เราก็กินทุเรียนไปสองพูแล้วก็มากินข้าวเนี่ยคุณผู้ชม
กินข้าวยังปอกินทุเรียนเห็ม
อืม
อื
ก็ตบด้วยของหวานเนี่ย
อืมแล้วมันกินนี่อีก
อืม ก็เลยกินไม่ค่อยได้เยอะเนี่ย
โอเค
อืมกินนะ มันเหนื่อยแล้วแหละคุณผู้ชม ก็ดีนะ
มันไม่ค่อยอยาก
แต่ผมชอบน้ำหนักจะได้ลด
แต่ผมผมเหนื่อยแล้วกินข้าวอร่อยนะ
นี่คุณผู้ชม
แต่อร่อยจริงอ่ะ
อร่อยจริง วันนี้ก็แกงเห็ดระโงกครับผมหายากบ้านเราหายาก หากว่าจะได้ โอเคครับผมวันนี้ก็ชวนผู้ชมมากินแกงเห็ดระโงกนะครับผมหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะครับผมก็ปีนี้ก็เพิ่งได้กินเนาะเพราะฝนมันตกประมาณอาทิตย์หนึ่งมันก็เลยออกมาให้นะครับผม
ตกทุกวันเลยอ่ะ
เออวันนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับผมและก็น้องด้วยนะครับ
ครับผม
ได้พบเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ อร่อยมาก